น้ำใสๆเลิศรสรสโอชามาแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสของ มาดามออนนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะว่าวิธีต้มก๋วยเตี๋ยวของออนนี่เป็นยังไง อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้ OnnyNewzealand ด้วยนะคะ ฝาก ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ นี่เลยหม้อใหญ่ๆหม้อนี้นะคะ ไม่หมดก็เหลือน้อยนะคะ วันๆนะคะ แต่ออนใช้ เศษเนื้อไขมันเนื้อนะคะ เนาะเพราะว่าจะเอารสชาติของเนื้อ มาเป็นรสชาติเป็นหลักนะคะ แล้วก็ ต้มให้มันเดือดๆนี่มาแล้วก็นี่เอง มันง่ายกว่าการที่จะตักแล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีอบเชยนะคะซินนามอน นะคะ ก็จะมี หัวหอม แล้วก็กระเทียมเผา ใส่ลงไปรากผักชีนะคะ แล้วก็มี ขิงด้วยค่ะขิงเผา ใส่เข้าไปกลมกล่อมค่ะ นี่ขิง หม้อใหญ่ๆหม้อนี้ เกือบหมดนะคะวันหนึ่ง นี่ค่ะตอนนี้ก็ ใกล้จะเดือด กำลังร้อนเนาะ มันก็จะมีไขมันจะมีฟอง ขึ้นมาก็พยายามตักเอาฟองตักเอาไขมันมันออก ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆ ก่อนที่จะเปิดร้านก็ต้องมาทำมา นี่ให้ พอช่วงเวลาเปิดร้านเปิด ก็มันก็ได้ขายตักสดๆเลยค่ะ ตักสดๆใสๆขายเลยค่ะ แต่พูดถึง ถ้าเพื่อนๆหรือว่า คนไหนที่ชมแล้วก็อยากจะทำตามก็ทำตามได้นะคะ เนาะ ไปขายที่ไหนก็ นี่ก็คือเป็นแบบว่า แบบน้ำใส ไม่ว่าเราจะไปทำเป็น เอาน้ำเย็นตาโฟใส่ ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่กินเนื้อนะคะ ก็สามารถเอา กระดูกหมูหรือกระดูกไก่นะคะ ถ้าเป็นกระดูกหมูกระดูกไก่ก็ เราเอามา ตั้งหม้ออีกต่างหากนะคะ ตั้งหม้ออีกต่างหากแล้วก็ให้มัน ลวกให้มันต้มให้มัน ฟองมันออกแบบนี้แล้วก็เอากระดูกมาล้าง ออกแล้วค่อยเอามาลงหม้อใหญ่ มันก็น้ำจะใสมากกว่า ถ้าเอาลงไปเลยมันก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็ จะขุ่นเนาะ ส่วนมากอยู่เมืองไทยเราก็จะใส่ไปเลยนะคะ ซี่โครงไก่เป็นตัวๆอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ตอนนี้ที่มาทำอยู่ตรงนี้ วันนี้ก็นี่แหละค่ะ เวลามันเดือดมันมีฟอง ไขมัน มันเยิ้มมันขึ้นมาเราก็ตักออก ก่อนที่เราจะปรุง รสชาติก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ รสดี นะคะ รสดีแล้วก็ น้ำปลา น้ำตาล แค่นั้นเองนะคะ ก็มีผงชูรส แต่ถ้าเป็นพวก คนไทยเรามากินก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวน้ำใสนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสนะคะก็จะมีเครื่องปรุงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำไก่ แล้วแต่เพื่อนๆที่จะสั่งบางท่านก็สั่งเป็ดเนาะก็มีเป็ดด้วยนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ลักษณะนี้นะคะ เวลาทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะนี่คือพร้อมเสิร์ฟนะคะพร้อมเสิร์ฟเลยก๋วยเตี๋ยวน้ำไก่ ว่าแต่ว่ามาดูก๋วยเตี๋ยวน้ำแล้วเราก็เดี๋ยวจะมาให้ดู เส้นนะคะเส้นของเราก็ เป็นเส้นนำเข้าจากเมืองไทยนะคะ เส้นแห้งนะคะเป็นเส้น ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์นะคะ ขอเอ่ยชื่อหน่อยนะคะ เนาะแล้วเราก็จะมา แช่น้ำแบบนี้นะคะแล้วก็ เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะทำเส้นสดนะคะ ก็เลยได้ประมาณนี้ ทุกอย่างก็โอเคนะคะออกมานี้เราให้เส้นมันนิ่มเราก็ไปลวกน้ำร้อนตามปกติสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ